วิทยาศาสตร์การอาหารนี่เล็กมากนะคะจริงๆแล้วคือฟังเล็กมากแล้วก็หลายคนก็ไม่กล้าเข้ามา แต่ตัวเองนี้ติดว่าจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะมองไปมองมาแล้วจะไปทางไหนดีนะคะก็เห็นวิทยาศาสตร์การอาหารนี่แหละค่ะ <laughs> ก็เลยคิดว่า น่าสนใจนะคะก็เลยติดตามและติดต่อจนกระทั่งได้เข้ามาอยู่ในภาควิชาค่ะ คือสมัยเรียนช่วงนั้นก็มีข้อจำกัดหลายเรื่องนะคะตั้งแต่สถานที่เรียนเราก็ต้องไปเรียนกับอาจารย์ข้างนอกนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานในการเรียนอะไรพวกนี้แล้วก็ที่ประทับใจก็คือช่วงนั้นก็อาจารย์นฤดมบุญหลงค่ะ อาจารย์เป็นคนที่น่ารักนะคะดูแลลูกศิษย์ดีมากแล้วก็ให้กำลังใจเด็กตลอดเวลา การก่อสร้างในสมัยนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยมันราคาแพงมากเลยแล้วก็จะอาศัย งบประมาณของรัฐบาลนะเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะแล้วก็เท่าที่รู้สึกเนี่ยก็ ผู้ที่ได้เจริญเติบโตจาก ตรงนี้นะคะของอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยก็ได้ดิบได้ดีกันเยอะค่ะถ้าหากมีโอกาสได้นำเงินส่วนนั้นนะคะแม้นิดหน่อยก็เข้ามาช่วยตรงนี้ก็คงจะช่วยทำให้ ถ่ายทอดไปสู่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กรุ่นใหม่นะคะก็คืออนาคตของประเทศชาตินะคะ